อ๋อ เข้าใจแล้ว คือว่าคุณปู่นั้นหน้าตัวเมียที่จะสู้ งั้นพูดไปก็ไร้บอยสินะ โอ้ มีอะไรเหรอจ้าฟอสซิล แก่เกินจะแสดงอำนาจที่แท้จริงออกมาเหรอ เธอควรเคารพและระวัง ดูที่ทำลงไป อย่าปากดีกับเสียเที่ยวเช่นนี้ คิดสินะว่าเราจะอยู่เฉยและทนเธอ มารยาสามต่ำสิ้นดี
<laughs> เข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันไม่ต้องการให้ใครมาคอยสั่งคอยสอน ลืมกันไปหรือเปล่า ว่าฉันตัวตึงและจี๊ดไม่เปลี่ยนความคิด ถ้าไม่ชอบก็จะไม่ทำวู้เป็นหัวหน้าเราวีฟตาม แค่เรื่องที่ฉันไม่เคารพใครดูดีว่ามีแค่คนเคารพได้ การประชุมของพวกป่วย มีแกนนำขี้ขลาดไม่สู้ไม่ใช่พอดีนะพวกป่วย โทษที่เจ้าค่ะฉันไม่เชื่อจำไว้ไร้ค่าหมดความสำคัญ
ต้องให้พร้อมกว่าเก่ากอบเราลงมือ
ไม่ต้องสงสัยที่ไม่เชื่อฟังไม่มีอะไรดีมันสักอย่าง
แกและพวกวีโง่และยี่เง่าไรสมอง นางหัวหน้าปีด่าไม่ฟังยังทำพยอง
อุ๊ฟแทงใจดำไม่เออเพราะตอนเอาหัวเทพนี้มาให้เห็นช่วยไม่ได้ที่ต้องได้เจอ หน้าและตีนกาเธอแดงฟ้องชัดเจน หลีกเลี่ยงสงครามพูดไปเพื่อไรปืนที่จำหน่ายเนี่ยของผู้ใด ซึ่งและเป็นไงที่ฉันล้ำเส้น และฉันมีเรื่องนึงให้ลองคิดเล่น เทพที่ไรหัวใครนั้นเลือดเย็นก็ไม่ชื่นใจหน่อยได้ไหม
ประชุมจบพอได้ เป็นการประชุมที่คืบหน้าจริงๆ